สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่กับข้าวหอมรถไถซิ่งนะครับ มื้อนี้มาเฮ็ดงานแข็งครับ ว่าสิมาเบิกไฮ่นาครับ นาบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ ย้านได้กลับซื่อๆอยู่ครับ ดินแก่น ดินแก่นแรงแล้วก็มันสูงลื่นกันแรงครับ คือจั่งไฮ่นี่ครับ ต่ำ ต่ำครับ ไฮ่นี่สูงครับ เพียงหัวเข่าเลย บาดนี้มันก็สิสูงขึ้นไปเรื่อยทางพู้นครับ มันสิสูงขึ้นไปเรื่อย นี่ผมว่าสิไถพรวนแล้วก็ไล่ดินลงมา ไล่ดินลงมานะครับ แต่ว่ามันก็สูงแรง รถอยู่เทิงพู้นครับ มากับลูกสาวนะครับ สูงซื่อๆบ่พอนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดิน ช่วงนี้ดินซุ่มดีอยู่ครับ ดินอ่อนอยู่ แต่ว่าขึ้นไปเทิงอะ นาผืนนี้บ่ได้มาเฮ็ดจักปีนะครับ นี่มีแต่กอหญ้าไม้ยาลาบ มันสิแก่นส่ำใดครับ พี่น้องว่า อันนี้ลองไล่ลงมาเบิ่งแล้วครับ เพื่อสิไล่แล้ว ผมคิดง้อแหม เดี๋ยวสิพามาเบิ่งดินครับ นี่มีแต่หญ้าไม้ยาลาบเบิดเลยครับ นาบ่ได้เฮ็ดจักปีครับ นี่ครับ เบิ่ง ไถบ่อยากเข้าเลยครับ ไถบ่อยากเข้าเลย เข้านิดเดียว ดินแก่นหลายครับ ก้อนบ่แตกเลย ยันม่าร์39 นะครับ นี่นะครับ สิไถไปแล้ว ช่วงเทิงนี่อยากฮาบอยู่ครับ ช่วงเทิงนี่ก็ฮาบแหน่อยู่ ผมว่าสิไถพรวน แล้วสิปั้นคันแทเอาเลย แต่ว่าลองไถเบิ่งแล้วมันดินแข็งเกินครับ ย้านแขนหัก เพราะว่า ของ39แขนมันน้อยอยู่แล้วนะครับ ก็เลยสิเซาซะก่อน รอให้ฝนตกลงมาอีกก่อน ให้ดินชุ่มกว่านี้ก่อนนะครับ ช่วงเทิงนี่ ขึ้นไปนี่พอเฮ็ดได้อยู่ครับ คือปั้นคันแทเอาเลย ไล่ดินแค่นิดเดียว แต่ว่าไอ้ตัวนี้ต่างกันแรงครับ คือสิเว้นตรงนี้ไว้ซะก่อน สิเอาช่วงเทิง นี่ครับ รถเหยียบบ่อยากแตกเลยครับนี่ นี่ครับ ฮอยรถเหยียบดินบ่แตกเลย มันแก่นส่ำใดครับ มันก็พอเข้าอยู่ครับ ผานห้านะครับ ไถพอได้อยู่ แต่ว่าเราบ่อยากเขี่ยวรถนะครับ ย้านผานฉีกแขนหัก ย้านมันบ่คุ้มนะครับ เพราะว่านาทุ่งอื่นก็พอได้เฮ็ดอยู่ มันบ่ ดินบ่แก่นปานนี้ นาอีกทุ่งหนึ่งน่ะมันเป็นดินทรายครับ ตัวนี้บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ ก็เลยว่าสิมาเฮ็ด นี่นะครับ มีแต่หญ้าไมยราบครับ บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ แก่นเป็นแก่น ครับ เดี๋ยวจั่งใดก็ขอฝากผลงานไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ นาทุ่งนี้เดี๋ยวฝนตกอีกจักรอบก่อนจั่งสิมาไถใหม่นะครับ เดี๋ยวอันนี้คือสิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามแล้วก็ฝากเบิ่งแหน่เด้อครับ ช่องน้องใหม่ครับผม จากข้าวหอมรถไถซิ่งนะครับ ขอบคุณครับ